สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะเมื่อวานผู้ใดเฮงกับอายุยายไพ่แน่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นถามมายายไพ่ก็บ่มีหยังหลายว่าซั่นยายไพ่ก็ได้ซื้อวันเกิดหรือว่าอายุยายไพ่นี่ล่ะพี่น้องว่าซั่น46เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมานก็ดีใจนำเด้อจ้ะผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟยายไพ่ก็เลี้ยงได้เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเมื่อวานยายไพ่ไลฟ์สดเนาะค่ะบอกแนวทางปากกา24พี่น้องเอ้ยเขาตรงๆ8123ตัวเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะ แนวทางนี้แนวทางเด่นบนของอาจารย์สมหมายเนาะค่ะ มาดูค่ะงวดที่แล้วอาจารย์สมหมายเด่นบน 2 3 4 มา2เนาะจ้ะงวดนี้ 6 7 8 แนวทางของอาจารย์สมหมายเนาะค่ะมักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนเมืองศรีวสันพี่น้องจ้าคนเมืองศรีไหมาเพิ่นมีตัวเด่นพร้อมเพิ่นได้พี่น้องคนเมืองศรีมาเบิ่งค่ะยายไพสิพามาเบิ่งตัวเด่น 7 6 9 3 7 1 5 2 6 2ตัวเด่นคือ8 9 9 4 9 3มาสันพี่น้องกะสำหรับแนวทางคนเมืองศรีวสันพี่น้องอภิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนปูชัยเนาะค่ะ 10 หน่วยมาได้บนล่างเนาะค่ะ590 มาได้บนล่างเนาะค่ะ เฉพาะหลัก10และหลักหน่วย แต่ว่ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องของปูชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนล่างมาตัวมา1ถึง2ตัววสัน037เนาะค่ะเนาะเนื้อเมฆนี่อ่อนเนาะจ้ะเลขเด่นบนล่าง 037 มาได้1ถึง2ตัววสันเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวบนวสันพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของคนซีเจตเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเดียวมาได้บนล่าง1วสันพี่น้องมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพมี2สูตรเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะ สูตรแรกงวดที่แล้ว1กับ2สูตร2มา2ชนกันอยู่ที่2ว่าสันงวดนี้บ่ชนเนาะพี่น้องเนาะ7กับ2 7กับ2นี่สิบ่ไปไสดอกเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่ว่าอยู่ข้างเทิงนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมันก็วนมาส้นกัน7 2นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยืนเนาะค่ะ วิ่งบนล่างตัวเดียวอาจารย์ยืนว่าสันงวดที่แล้ววิ่ง2มาบนเนาะจ้ะ งวดนี้บนล่างตัวเดียวอยู่ที่9ว่าสันพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์ยืนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะงวดที่แล้ววิ่งบนตัวเดียว8มา8เนาะพี่น้อง8มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้ 4 ตัวเดียวพี่น้องวิ่งบนตัวเดียวอาจารย์ชนะพลอยู่ที่ 4 เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ชนะพลชุดนี้กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางส่วนเลขดับเอาอยู่ทั้งล่างทั้งเทิงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเกษตรหน้ายาวสันพี่น้องจ้าหนุ่มราชเทวีฟันเม็ดเดียวแขนมาวสัน29เพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหนุ่มราชเทวียายไพเอิญเพิ่นหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวแอดนำผู้เอ้ยวิ่งบนตัวเดียวจ้ะ2ตัวมา1ตัวนะจ๊ะนมแอดนำผู้เนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ว8กับ9มา8หลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้6กับ7ตัวไหนจะมาวาสันพี่น้องสำหรับแนวทางแอดนำผู้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนะจะเป็นแนวทางของแอดนำค้างเนาะพี่น้องเนาะเด่นเพิ่นเนาะค่ะเขา82ว่าสันเพิ่นว่าเด่นเขาเบิดทั้ง3ตัวเลยพี่น้องหลักร้อยเพิ่นเอาอยู่เนาะค่ะเนาะงวดนี้ตามต่อจ้ะหลักร้อยอยู่ที่3หลัก10อยู่ที่2หลักหน่วยอยู่ที่6 1 7พี่น้องจ้าแอดโนน้ำแอดไม่ใช่แอดโนน้ำแอดนำค้างเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดขอโทษขออภัยขอความแจ้งเตือนเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเสวสันแอดเสงวดที่แล้วคู่โต๊ดบนเข่าทั้ง28กับ21เนาะจะมาตามต่อค่ะพี่น้องแอดเสเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่า64 65 67 61 74 75 72และ71แอดเสคู่โต๊ดข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ้าว ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดซุยเนาะพี่น้องเนาะแอดซุยให้มาแอดซุยบอกว่า งวดนี้งวดที่แล้วแอดซุยเพิ่นให้เกือบเข้าฮอด3ตัวเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้ะงวดที่แล้วเข้า12ตัวตรงเลยนะจ๊ะเข้ามาหลายงวดแล้วได้แอดซุยพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้ค่ะ26 27 28 67 68 78ตัวใดจะมายายไพ่บอกว่างวดนี้น่ะจะมา68ยายไพ่ บ่รู้อะฝันเห็นอีปิงเนาะพี่น้องมันต้องมี8แน่นอน <laughs> ฝันว่าปิงกัดเนาะพี่น้องเนาะมันต้องมี8แน่นอนปิงหลายมากพี่น้องกัดอยู่ซุหม่องเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยบ่มาล่ะคนคิงลูกบ่เซาจักเที่ยพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้หลับได้นอนฝันแบบนี้กันฝันแบบนี้ยายไพ่ย้านพี่น้องจ้ากลัวฝันเห็นผีหลอกยังบ่ย้านซ้ำฝัน <laughs> ซ้ำฝันเห็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างปู่ชัยวสันพี่น้องจ้า10หน่วยล่างเนาะค่ะเนาะหลัก10หน่วยล่างหลัก10อยู่ที่0 1 2หลักหน่วยอยู่ที่3 4 7เนาะค่ะเนาะเพิ่นจับให้2ตัวพร้อมสำหรับแนวทางปู่ชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่นบน แอด19แอด19เข่าดี เข่าหลายสูตร มีหลายสูตรกับเข่าหลายสูตรเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเนาะค่ะแนวทางของแอด19สูตรนี้งวดที่แล้วเด่นบนอยู่ที่2ว่าสั่นมา12เนาะจ้ะงวดนี้เด่นบนอยู่ที่3ว่าสั่นพี่น้อง3อีหยังดีพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวัน เลขออกวันอาทิตย์บ่พี่น้องงวดต่อไปเนาะยายไพยังมันเบิ่งวันที่เลยพี่น้องก็เจ้าบอกว่าเลขกำลังวันอาทิตย์นขกหรือว่าน้องเฟเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า671ว่าซั่นงวดที่แล้ว678มา6กับ8เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้617เลขกำลังวันน้องเฟเนาะค่ะพี่น้องหรือว่านขกเนาะจ้ะมักหนุ่มขอนแก่นเอาง่ายๆโลดเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียววิ่งบนล่างตัวเดียวว่าสั่นแนวทางของน่าจะเป็นอาจารย์ยื่นเนาะพี่น้องเนาะ9ว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้ว2 2มาบน เด่นตัวเดียวบนล่างเนาะพี่น้องมาได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะงวดนี้9เนาะพี่น้องเนาะ98บ่พี่น้อง98 68เนาะยายไพ่มักเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะยายไพ่มักแนวนี้เนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าติดดับผู้ใดบ่แค่นั้นแหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายไพชอบแบบนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเน้น10หลัก10%ล่างมาตัวเน้นหลัก10%งวดที่แล้วมาถึง2ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้4กับ2ว่าสั่นพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะอันนี้คือเด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะงวดที่แล้ววิ่งล่างตัวเดียว4มา4 6เนาะจ้ะงวดนี้เด่น9 9ล่างว่าสั้นแต่ว่า9ล่างคือไปติดดับแอดนาคิโน่เนาะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรหวยชุมแพค่ะ9ล่างตัวเดียวแค่นๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอินซี่พเนจรเนาะพี่น้องอินซี่พเนจรบอกว่าเลขเด่นบนเพิ่นเนาะจ้ะคู่เด่นบน10หน่วยบนเพิ่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข่า1เนาะจ้ะมา12งวดนี้1270 1270บ่มาหลัก10กะหลักหน่วยแต่ว่าเป็นแนวทางเทิงอินซีพเนจรเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแนวทาง10หน่วยบนงวดที่แล้ว10หน่วยบน2กับ3มา2เนาะพี่น้องมาหลักหน่วยงวดนี้6กับ7ตัวไหนจะมาวะสันพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดกัปตัน ร้อยบนแอดกัปตันเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเข้า 8 เนาะจ้ะ งวดนี้ 2 3 4 6 ตัวไหนจะมา 10 บนแอดกัปตัน ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า